สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรจนาพันพล ชื่อเล่นชื่อรถ อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ มาจากขอนแก่น เป็นคนหน้าอกไข่ดาวเลยค่ะ ไม่มีเลย <laughs> เพื่อนๆเซลว่า อุ๊ย จอแบนอะไรประมาณนี้ เวลาใส่เสื้อผ้าก็จะไม่มีความมั่นใจ มันก็ใส่เสื้อผ้าตัวไหนก็ไม่เซ็กซี่อะค่ะ ก็ติดตามในเพจ แล้วก็มีเพื่อนที่เคยมาทำ แล้วก็แนะนำว่าที่นี่ดีแล้วปลอดภัยอะค่ะ แล้วที่สำคัญก็เห็นโรงพยาบาลแบบมีแต่คนมาทำเคสใหญ่ๆ ทำออกมาแล้วมันสวย ก็เลยตัดสินใจมาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ ปกติดีค่ะ ไม่เจ็บไม่บวม มันก็ดีขึ้นตรงที่แบบใส่เสื้อผ้าตัวไหนมันก็มั่นใจ แล้วก็เข้ารูปเข้าทรงแบบสวยอะค่ะ ก็ยังมีเพื่อนอยากจะมาทำด้วยค่ะ คุณหมอแนะนำไซส์ให้ สามร้อยสามสิบห้า ซีซี เราไม่เน้นใหญ่จนแบบเกินตัวเรามันก็โอเค แล้วก็เซ็กซี่พอดีค่ะ ส่วนตัวก็คือชอบค่ะ ตอนทำก็ทำแผลใต้ราวนมนะคะ แผลก็ปกติดีค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แล้วก็มันก็ค่อยๆดีมาตามลำดับตามตามขั้นตอนของมันเนาะ ที่สำคัญก็คือไม่เจ็บ หลังจากผ่าตัดเราก็ลุกขึ้นเดินได้ปกตินะคะ มันก็ไม่มีความเจ็บที่แบบเราจะต้องช่วยตัวเองไม่ได้ มันก็ช่วยตัวเองได้ปกติอะค่ะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์มีแพทย์วิสัญญีดูแลตลอดการผ่าตัด ทำให้ไม่ตื่นระหว่างการผ่าตัดแน่นอนค่ะเรื่องมาทำหน้าอกมาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้นะคะ
Okay.
เพราะว่ามีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนที่อยากมาทำหน้าอกจริงๆค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ